ไอ้บ้าไอ้โรคจิตขอดูหน้าหน่อยเถอะ
อิงฟ้าครับ
อ้าว มาแล้วเหรอคะพี่โมเดล
เดี๋ยวนะ ปากหนูไม่เปื้อนอะไรมา หรือว่า นี่หนูแอบไปกินอะไรมาเลอะเทอะมูมามเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่นะคะเมื่อกี้มีไอ้แมงมุมห้อยหัวลงมาแล้วมันก
โอ้อิงฟ้าหยุดเลย
็
นี่ หนูจะแก้ตัวไปถึงไหนพี่โตแล้วนะไอ้แมงมุมบ้าบออะไรของหนูเนี่ย
หนูขอโทษค่ะงั้นเรารีบไปดูหนังกันดีกว่า หนังจะฉายแล้ว
เดี๋ยว ปล่อยก่อน โอ้ย สภาพแบบเนี้ยนะพี่ไปด้วยไม่ลงหรอก ไว้หนูมีสติแล้วดูดีมากกว่านี้ค่อยว่ากัน
อย่าให้เจอนะไอ้แมงมุมรอบหน้าฉันจะจับหักแขนหักขานายแน่ไอ้แมงมุมบ้า เฮ้ย นายมาที่นี่ได้ไงอะ
อิงฟ้าโธ่แฟนตัวเองยืนอยู่ตรงนี้นะเนี่ย ข้ามหน้าข้ามตาไปทักคนอื่นเฉยเลยแล้ว รู้จักเพื่อนพี่ด้วยเหรอ
เพื่อนเหรอ
สวัสดีครับน้องอิงฟ้า ได้ยินชื่อมานาน ได้เจอตัวจริงสักที
แล้ว สรุปไม่ได้รู้จักกันเหรอ
ก็เนี่ยไอ้แมงมุมที่หนูพูดถึงเมื่อวานที่มัน
อิงฟ้า นี่หนูไม่เลิกเพ้อเจ้อเรื่องแมงมุมบ้านี่อีกเหรอ นี่พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าดูหนังดูการ์ตูนเยอะเกินไปอ่ะหนูโตแล้วนะ
มีแฟนเด็กก็งี้แหละ จินตนาการเยอะ
อ่ะถ้างั้นพี่ไปเรียนก่อนแล้วกันเอาไว้ให้หนูพูดจารู้เรื่องแล้วตั้งสติได้ดีก่อนค่อยมาคุยกัน
ขำอะไร ฉันรู้นะว่านายคือคนเมื่อวานอะที่
ที่อะไร
ไอ้บ้า ฉันจะพิสูจน์ให้ได้ว่านายคือไอ้แมงมุมโรคจิต นายคอยดู มีอะไร มานั่งมองหน้าฉันทำไม
ไปเที่ยวกันปะ
ที่แท้ นายจะมาจีบฉันเองเหรอ ฉันเป็นแฟนพี่โมเดล ฉันไม่ชอบนายหรอก นายก็เหมือนกัน ให้รู้ขอบเขตซะบ้าง
เธอจะคิดมากทำไม แค่ไปเที่ยวเอง หรือว่า ลึกๆแล้ว เธอหวั่นไหว ก็เลยไม่กล้าไป
ใครจะไม่กล้า แต่ฉันแค่มีนัดกับแฟนแล้วต่างหาก พูดแล้วก็โทรมาพอดีเลย ค่ะ พี่โมเดล อิงฟ้าพร้อมแล้วค่ะ หรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ
ดูเหมือน จะมีคนโดนเทฮะ ไปกับพี่ก็ได้นะ พี่ไม่จูบหรอก
นั่นไง นายพูดเรื่องจูบ นายคือไอ้แมงมุมคนเมื่อวานใช่ไหม
ไม่บอก อยากรู้ก็ตามมาเองดิ
นี่จะบอกได้ยังว่านายเล่นบ้าอะไรอยู่
อยากรู้เหรอ ก็ดูเอาเองไง จำได้ปะว่านี่ห้องใคร
ทำไมทำแบบนี้
อยากเข้าไป
นี่ นายจะห้ามฉันทำไม
เชื่อฉันเถอะนะ รอดูไปก่อน
พี่โมเดลคะ เราก็สนุกกันอยู่ในห้องนี้นานแล้วนะคะ พี่โมเดลไม่อยากไปที่อื่นบ้างเหรอคะ ป๊อปอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศอะค่ะ
ได้สิจ๊ะเดี๋ยวพี่จัดให้ <laughs> ไปจ้ะ ไม่ไหวแล้ว
เนี่ยเหรอธุระสำคัญ ไอ้คนเลว
โกรธมากปะ
มาก
มันไม่อยู่ห้องละ พังห้องมันเลยดิ นี่ทำแบบนี้ สนุกไหม
มาเที่ยวกับนายก็ไม่ได้แย่ เออ ถามมาดิ นายทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
อะไร
อย่ามาไขสื่อ นายทำทั้งหมดเนี่ยเพื่ออะไร
ถ้าจะบอกว่า ทั้งหมดทำเพื่อเธอ เชื่อปะล่ะ
เฮ้ยทำอะไรล่ะ เฮ้ย นี่แกกล้าดีไงมาพอดรักกันในคอนโดฉันฮะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมสภาพห้องถึงเป็นแบบนี้วะ หน้าไม่อายวะ
พี่นั่นแหละหน้าไม่อาย อิงฟ้าเห็นหมดแล้วว่าพี่เอาผู้หญิงมาที่ห้อง แล้วมาโกหกอิงฟ้าว่า พี่ติดธุระ
ไง กล้าหักหลังกูเหรอวะ
ฉันแค่สงสารคนดีๆอย่างอิงฟ้า ที่ต้องมาคบกับแกแค่นั้น
พี่โมเดล เราเลิกกันเถอะ
อ๋อ เลิกกับพี่เพราะจะไปคบกับไอ้นี่ใช่ไหม อิงฟ้ารู้ป่ะ มันก็เลวไม่ได้ต่างกับพี่เลยเว้ย
รู้ค่ะ พี่จ้างพี่ไอซ์มาจูบอิงฟ้าวันก่อนใช่ไหม อิงฟ้ารู้หมดแล้ว
ใจแกมากนะเว้ย ถ้าไม่ได้แกวันนั้นเนี่ยนะฉันคงไม่นั่งดูหนังกับยายติงต้องปัญญาอ่อนนั่นแน่เลย
เงินมางานก็เดิน
วันนั้นฉันหาเรื่องทะเลาะกับยายอิงฟ้าได้ ฉันก็เลยได้ไปดื่มไปดิ้งกับสาวคณะอื่นว่ะ แจ่มสุดๆไปเลยว่ะ <laughs> เอ้ย ถ้าวันไหนฉันไม่นัดกับอิงฟ้าอีกอะ ฉันจะใช้บริการแกต่อนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ฉันขอถามอะไรแกหน่อยดิ แกไม่ชอบขี้หน้ายายนั่น แล้วแกจะคบยายนั่นทำไมวะ ก็เลิกไปเลยดิวะ
เลิกเหรอ เลิกฉันก็อดได้รถได้เงินสิวะ แล้วอีกอย่างนะเว้ยพ่อแม่ฉันน่ะชอบอิงฟ้ามาก เพราะบ้านอย่างนั้นน่ะโคตรรวยเลย ทุกวันนี้พ่อแม่ฉันก็จ้างให้ฉันคบกับยายอิงฟ้าอยู่นะ ถึงจะน่ารำคาญไปหน่อยก็ตามนะ แต่ยายนั่นเป็นตัวบ่อเงินบ่อทองฉันไม่ทิ้งให้โง่หรอกเว้ย
แล้ว ถ้าฉันจะจีบอิงฟ้าล่ะแกจะว่าไง
เอาดิ ถ้าแกทำให้ยายปัญญาอ่อนนั่นชอบแกได้จริงๆก็ลองดู เพราะยายปัญญาอ่อนนั่นน่ะหลงฉันจะตาย แกคิดว่าจูบของแกในวันนั้นน่ะจะไปกระชากใจอิงฟ้าได้เหรอวะ ตลกว่ะ
แกพูดเองนะ ว่าฉันจีบได้
เออ ดี ถือว่าแกมาช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของยายนั่นให้ฉันฟรีๆฉันจะได้มีเวลาไปกกสาวอื่นต่อ
หมอนั่นจะมาไม้ไหนวะเนี่ย ต่อไปนี้ พี่โมเดลไม่ต้องทนลำบากกับผู้หญิงปัญญาอ่อนแบบอิงฟ้าอีกแล้วค่ะ แต่ก็ต้องเสียใจด้วยนะคะ เรื่องที่ พี่ต้องเสียบ่อเงินบ่อทองไป ไปกันได้แล้วค่ะ วันนี้ สนุกมากพอแล้ว
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว มึงกล้าทำแบบนี้ได้ไงวะกูจ่ายในค่าจ้างไปเลยนะเว้ย มึงกล้าหักหลังกูได้ไงวะ
เอาเงินมึงคืนไป ส่วนผู้หญิงดีๆอย่างอิงฟ้า กูจะดูแลเอง กูถามมึงแล้วนะ ว่ากูจีบอิงฟ้าได้ไหม และที่กูถามไปกูไม่ได้ล้อเล่น เพราะผู้หญิง ไม่ใช่ของเล่นสำหรับกู รู้ความจริงแล้วทำไมถึงยังมาหาฉันอีกอะ
ฉันก็แค่อยากรู้ว่า นายจะมาไม้ไหนกันแน่
แล้วเป็นไง
ก็ดีใช้ได้ อย่างน้อยนายก็ไม่ได้โกหกฉันเหมือนพี่โมเดล
ขอมือหน่อย
ไม่ใช่หมานะ
พร้อมไหม
อีกแล้วเหรอ แต่ที่นี่มันตึกสูงนะ
กลัวเหรอ
ไม่กลัวหรอก ไอ้แมงมุมไม่ปล่อยให้ฉันตกอยู่แล้ว ใช่ไหม